รายงานล่าสุดค่ะขณะนี้นะคะ ได้มีการเปิดเผยคลิปของน้องลิซ่านะคะ ปรากฏว่าน้องลิซ่าค่ะถึงจาการ์ตาเป็นที่ปลอดภัยแล้วนะจ๊ะแม่ๆซึ่งน้องลิซ่ากับทีมลาวนะคะ ก็เดินนำโดยพี่อลิสนั่นเองนะน้องลิซ่าใส่เสื้อฮู้สีดำนะคะ แล้วก็เหมือนกับถือเสื้อเอาไว้สีฟ้านะแม่แล้วก็เดินขึ้นรถไปค่ะ อย่างไรเพื่อภารกิจแฟนมีตนะคะ วันที่ 15 นะคะจาการ์ตากับไทยก็จะเป็นเวลาเดียวกันกับประเทศไทยเลยนะจ๊ะที่จะมาให้เพื่อนๆรอติดตามความเคลื่อนไหวของน้องLALISAกันนะจ๊ะช่วงนี้คงเหนื่อยมากๆค่ะ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์เพราะว่าน้องลิซ่าอยากเจอกับแฟนคลับนั่นเองนะคะ น้องสัมภาษณ์กับนิตยสาร Vanity Fair ค่ะว่าทำงานหนักค่ะ เพราะว่าอยากจะเจอแฟนคลับนั่นเองแล้วก็เห็นแฟนคลับรอคอยมานานแน่นอนค่ะไม่ต้องเป็นปีเป็นเดือนนะคะ เพราะว่าน้องบอกว่าออกอัลบั้มLALISAมานี่ก็นานแล้ว ก็เลยอยากทำงานให้หนักนะคะ อยากออกเพลงมาเรื่อยๆ คือไม่ต้องให้น้องลิซ่าห่างหายเป็นปี 2 ปีเลยแม่ คือแฟนคลับรอน้องลิซ่าทุกวันนะคะ ชนิดที่ว่าน้องลิซ่าหายไปวันหนึ่งนี่ก็คิดถึงแล้วเอาดีๆ อยากจะหวีดทุกวันนั่นเองค่ะ แล้วก็ยิ่งได้เห็นน้องลิซ่าบนเวทีนะคะ น้องก็บอกว่าหนูดีใจมากหนูดีใจที่วันนี้ทุกคนมาหาหนู แล้วก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วก็บอกว่าขอบคุณที่ไม่ทิ้งหนูไปไหน แล้วก็คอย support หนูตลอดนะคะ ขอบคุณนะคะลิซ่าฟังนะคะ พวกเราแฟนคลับจะอยู่ตรงนี้ทางบ้านที่ไปหาหนูหรือไม่หรือว่าทั่วโลกนะคะ ไม่หวังอะไรเลยขอแค่ให้น้องลิซ่ามีความสุขเยอะๆนะจ๊ะอ้าวทุกคนมารอติดตามค่ะสำหรับงานแฟนมิตที่จาการ์ตานะคะ ล่าสุดลูกสาวก็คือถึงแล้วจ้า เมื่อเช้าก็คือมาจุ่มป๊อปหมาดกับพี่ก้อยและก็พี่อลิสนะคะ แล้วก็ล่าสุดเดินทางไปจาการ์ตาแล้ว อย่างไรก็ขอให้น้องลิซ่าเดินทางโดยสวัสดิภาพรอติดตามความปังความสวยความแซ่บอยู่นะ
Itu dia.
Itu yang baju biru, eh baju yang
Baju hitam, pakai hoodie.
biru.
Lion Group iya.